สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Photoshop แบบของ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนตัดรูปนะครับ หรือว่าการไดคัตรูปนะครับ โดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Pen tool นะครับ ซึ่งเครื่องมือ Pen tool เนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างมากนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเป็นเครื่องมือเบสิกอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่สำหรับใช้ในการตัดภาพนะครับซึ่งเครื่องมือ Pen tool มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เลื่อนเลื่อนเมาส์มันเนี่ยครับ แถวฝั่งซ้ายนะครับ ที่อยู่เป็นกล่องเครื่องมือตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับอันรูปไม้กายสิทธิ์นะครับ พอมาคนมาทีก็ขึ้นเป็นรูปอื่นนะครับ ให้ลองคลิกขวาดู อ่า check quick selection อ่าไม่ใช่นะครับ ขอโทษเลยเดี๋ยวขอขอดูก่อน อ่า Pen tool อ่านี่นี่นะครับ Pen tool Pen tool เป็นรูปหัวปากกาอย่างนี้นะครับ รูปปากกาปากตัด ถ้าเราคลิกขวานะครับ เนี่ย จะมีคำว่า Pen tool ให้เลือกนะครับ อ่าเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือนี้กันนะครับ โดย Pen tool นะครับ จะมีคีย์ลัดคือตัว P นะครับ ถ้าเราอยู่ในเครื่องมือจะเป็นสัญลักษณ์อื่นนะครับ ถ้าเราอยากใช้ Pen tool ให้เรากดตัว P นะครับ กดตัว P ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องกดอย่างอื่นปึ๊บอ่าเราจะเห็นนะครับว่าสัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นรูปหัวปากกาแทนอ่าต่อมานะครับ เราจะมาสาธิตกันนะครับว่าเครื่องมือ Pen tool เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนตัดรูปโดยการใช้เครื่องมือ Pen tool นะครับ ด้วยโปรแกรมด้วยรูปโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ เราจะคลิกลูกกุญแจนะครับ เพื่อปลดล็อกก่อนหนึ่งครั้งครับ คลิกซ้ายปึ๊บอ่าหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดซูมเข้านะครับอ่าซูมเข้า แล้วก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะตัดนะครับอ่าบริเวณที่ผมที่ต้องการจะตัดนะครับ ก็คือเอาแค่เอาแค่เครื่องมันนะครับ ไม่เอาฉากหลังสีขาวข้างหลัง ผมอยากได้แค่เครื่องมันจริงๆอ่าก่อนอื่นนะครับ ให้เราติ๊กบริเวณตรงขอบขอบเครื่องนะครับ ที่เราต้องการคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับปึ๊บอ่ามันจะขึ้นเป็นจุดสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มานะครับ มาบริเวณตรงจุดที่เราต้องการจะตัดอีกนะครับ ก็คือลากจุดล้อมรอบบริเวณสิ่งของที่เราต้องการจะตัดนะครับอ่าคลิกซ้ายนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เส้นตรงนี้นะครับ มันจะลากยาวมาถึงนี่นะครับ ลากมาถึงจุดที่เราคลิกครั้งที่สองนะครับอ่าทีนี้เราอยาก ลากมาข้างขวานะครับ ให้กด Space Bar ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับ แล้วเราก็คลิกซ้ายลากนะครับเพื่อขยับมาข้างขวา แล้วก็คลิกซ้าย บริเวณที่ต้องการตัดอีกรอบนะครับ โดยสังเกตดูดีๆนะครับ เครื่องมือต้องให้เป็นรูปหัวปากกาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่เป็นให้กดตัว P หนึ่งครั้งนะครับ ให้กลับมาเป็นรูปหัวปากกา กดหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเป็นเส้นตรงยาวเลยนะครับ กดอีกครั้งก็เป็นเส้นตรงยาวครับ ทีนี้บริเวณตรงนี้เป็นโค้งนะครับ ทำยังไง คลิกซ้ายค้างครับคลิกซ้ายค้างเราจะเห็นนะครับว่า เส้นนะครับจะเป็นเส้นลาก ลากตรงลงมาเลยนะครับ เราอยากให้โค้งนะครับ มีวิธีก็คือเราคลิกซ้ายค้างอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ ลากค้างลงมานะครับ แล้วเราก็ให้เส้น ที่มันตรงอะไรเกียครับ เป็นเส้นโค้งนะครับ ทีนี้พอโค้งแล้วทำยังไงนะครับ กด alternate ครับ กดปุ่ม alternate หรือว่าปุ่ม alt นะครับ หนึ่งกดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้าย ตรงจุดสีฟ้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดตัดของปลายโค้งพอดีนะครับ จุดตัดปลายโค้งคือ ตรงนี้คือจุดตัดของของต้นโค้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ จุดตัดของปลายโค้งนะครับ ว่าตรงตรงนี้ยาวมาจะเป็นเส้นตรงแล้วนะครับแล้วกดตัวนี้นะครับแล้วคลิกซ้ายหนึ่งทีปุ๊บ สังเกตดีๆนะครับ เส้น จะมีการเปลี่ยนไปนะครับปุ๊บอ่าสังเกตเห็นไหมครับ เส้นที่อยู่บริเวณนี้จะหายไปนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูอีกทีเรียกกลับมาปุ๊บอ่าผมกดอีกรอบนะครับ ปุ๊บอ่าหายนะครับอ่าดูอีกครั้งนะครับ กด alternate คลิกซ้ายปุ๊บ อ่า หายนะครับ ทีนี้ บริเวณตรงที่เราอยากให้เป็นเส้นตรงเราก็ทำเหมือนเดิมครับอ่าเราซูมเข้าไป แล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็ สร้างจุด เป็นการมาร์กจุดตามตาม รูปทรงของสิ่งของนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ จนครบสิ่งของนะครับตรงนี้ตรงไหนเป็นเส้นตรงเราก็คลิกซ้ายลากตรงมาได้เลยนะครับ พอเป็นตรงไหนเป็นจุดโค้งนะครับทำเหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นเส้นมันเฉียงมาอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นตรง ให้กด alternate ครับ ให้ขอโทษนะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับพอเป็นเส้นตรงแล้วก็ ลากเมาส์มาข้างซ้ายนะครับ ลอง ในตัวอย่างนี้ก็คือลากมาข้างซ้ายนะครับ เพื่อให้เส้นตรงหน่อยจะกลายเป็นเส้นโค้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด alternate หนึ่งที่ แล้วก็กด alternate ค้างไว้นะครับเพราะว่าคลิกซ้ายบริเวณปลายโค้งนะครับ ตรงจุดอ่า พอกดเสร็จเส้นจะหายไปนะครับเนี่ยสังเกตเส้นตรงเนี้ยจะหายไป อ่ากดดูดีนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ เส้นจะหายไปนะครับ ทีนี้ ทำไงต่อนะครับ ก็ เลื่อนมาอีกนะครับ เลื่อนมาเลื่อนมาเพื่อตัดให้ครบนะครับ อ่านี่ผมจะเลื่อนมาถึงนี้เลยนะครับ ปึ๊บอ่า หลังจากนั้นพอถึงปลายโค้งแล้วนะครับ เราก็มาแตะตรงตรงปลายโค้งอีกทางนึงนะครับปึ๊บอ่าทีนี้เราก็ดัด ดัดโค้งนะครับ ให้เป็น ความโค้งตามรูปทรงของมือถือนะครับ แล้วก็กด alternate ครับ แล้วก็คลิกซ้ายตัดปึ๊บอ่า แล้วก็ นี่นะครับ ก็มาจุดตามรูปทรงปกติครับ ตรงนี้ไม่ต้องโค้งก็ได้ครับ เพราะว่ามันมันเล็ก อ่าก็มาตามรูปทรงไปได้เป็นเหลี่ยมๆก็ได้ครับ อ่าก็มาถึงต้นโค้งนะครับ ทีนี้ มันจะถึงจุดประจบจุดที่ว่าบรรจบกันแล้วนะครับจากจุดแรกที่เรา ทำกับจุดล่าสุดของเราคือตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกจุดจุดแรกที่เราทำครับคลิกซ้ายค้างนะครับอ่าจะเกิดเป็นเส้นเฉียงอย่างนี้นะครับ ให้เราดัดนะครับอ่าดัดให้เป็นเส้นโค้ง อ่าทีนี้ พอเราปล่อยมันก็จะเชื่อมกันทั้งหมดนะครับอ่าเนี่ยสังเกตดูนะครับ เป็นจุดจุดจุด ตามรูปทรงของมือถือเลยนะครับ อ่า พอเรามาจุดเสร็จนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ของนะครับ อ่าแล้วก็ make selection ครับ นี่นะครับ make selection แล้วตรงนี้ feature radius ก็เลือกเป็นศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็โอเคครับ แล้วก็ ให้เรากด Control กับ J นะครับ ปุ่ม Control กับปุ่ม J กด กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม J ครับ ตัว J ครับ ปึ๊บอ่า เราจะเห็นนะครับว่าจะมี layer ของมาอีกหนึ่ง layer นะครับ ให้เราปิด layer นี้ ไปอ่า เนี่ย layer ใหม่ที่ ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ เราจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากเอาไปไว้ใน หน้างานที่เราสร้างไว้นะครับ สมมติว่าตรงนี้ มีฉากหลังเป็นสีดำนะครับ ฉากหลังสีดำ นี้ผมอยาก เอามือถือเครื่องนี้ไปไว้ฝั่งนู้นทำยังไงนะครับ ให้กด ที่เครื่องที่มือถือนะครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว C นะครับ C cat mail ครับ Control ค้างไว้แล้วกดตัว C ครับอ่า หลังจากนั้นให้เรามาเลือกแท็บตรงนี้นะครับ ที่เป็นอีกหน้ากระดาษหนึ่ง อ่าทีนี้เรากดคลิกที่หน้ากระดาษ นะครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้แล้วก็กดตัว V นะครับ C กับ V อยู่ใกล้ๆกันนะครับ Control V นะครับ ปึ๊บอ่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าของถูก Copy มาวางอยู่ในหน้าผลงานแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ วิธีตัดด้วยการใช้ Pen tool นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูแบบยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ อาจจะแบบต้องต้องแบบฝึกทำบ่อยๆหน่อย เพราะว่าตอนผมทำแรกๆผมก็งงเหมือนกันนะเครื่องมือ Pen tool ทำไมดูยุ่งยากดูใช้ยากจังเลย แต่ว่าพอทำบ่อยๆอ่ะเออ มันก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ง่ายนะครับ เออ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างสะดวก มีประโยชน์มากๆ ทำให้เราตัดงานออกมาเนี้ยบนะครับ ถ้าใครที่ทำบ่อยๆ แล้วก็ทำจนเสียแล้วจะแบบ งานออกจะออกมาสวยงานฝีมือเลยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ